ตึงตัวจะเล็กนะครับแต่ว่าแรงมากและก็เติมลมได้เร็วมากนะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องเติมลมนะครับผมไร้สายนะครับผมของ OSUKA นะครับเดี๋ยวเรามาเติมลมยางกันนะครับผมแกะกล่องมานะครับก็จะเจอนะครับเครื่องเติมลมยางนะครับพร้อมสายนะครับผมนี้เลยนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับผมแล้วก็ในกล่องตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เลยนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับใช้งานได้นานมากและก็ทนทานมากนะครับด้านบนนะครับเขาสามารถเก็บสายได้แบบนี้เลยนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับจะมีหัวนะครับไว้เติมลูกโป่งนะครับผมหรือไว้เติมลมฟุตบอลได้นะครับจากนั้นนะครับเราใส่แบตเตอรี่ไปนะครับนี่เลยนะครับมอเตอร์ไซค์ยางอ่อนนะครับเดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับผมนี่เลยนะครับตัวนี้นะครับปุ่มเปิดปิดนะครับผมและปุ่มบวกตัวลบนี้นะครับสามารถเพิ่มนะครับได้หรือว่าลดได้นะครับเราต้องการจะเติมลมตามไหนเราก็เซตไว้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับเราเซตไว้เซตนะครับจากนั้นเราก็กดตัวปุ่มแดงนี้นะครับผมนะครับลมก็จะเข้าอัตโนมัติพร้อมบอกเปอร์เซ็นต์การเติมลมนะครับเมื่อเราเซตค่าไว้ตามใดนะครับเราเติมลมตึงนะครับเครื่องก็จะหยุดอัตโนมัตินะครับเครื่องเติมลมไร้สายตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเติมจักรยานนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์นะครับผมก็เติมลมเร็วมากนะครับแป๊บเดียวก็เต็มเลยนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้นานนะครับส่วนนะครับก็จะเต็มนะครับหัวเติมสำหรับเติมลมฟุตบอลนะครับผมแล้วก็เติมลมห่วงยางมาให้ด้วยนะครับผมใช้งานดีแน่นอนนะครับผมควรมีติดบ้านติดรถไว้นะครับไว้ใช้นะครับยามจำเป็นนะครับตัวนี้นะครับราคาถูกมากเลยนะครับผมใครที่อยากได้นะครับผมแปะลิงก์ตะกร้าไว้แล้วนะครับสามารถเข้ามาเลือกกันได้เลยครับสวัสดีครับผม